ครับ เอา ค่ารถปลาอะไรครับ มาช่อนใช่ไหมครับ
หน้าดินวาน พอกันไม่บอก
ช่อนเหรอครับเนี่ย
สู้สู้
เลยกองมาแล้วนี่
สู้ๆครับ ทั้งลำให้กำลังใจอยู่
ส่งใจไปเชียร์
ส่งใจไปเชียร์น้องอาร์ตครับ ทีมฝั่งธน ส่งเข้าประกวด
โอ้กูคนเดียวเลยเนี่ยบางนาคนเดียวเลยเนี่ย
คันใหม่ด้วย โอ้ย
ยาสองคนนู้นไปไหนเลย
ยุดยายุดยา
ยังพี่ฝ่ายแรกเอง
กำลัง
มันเลยแล้วมันเลยแล้วแคสไปข้างๆได้ครับ
เมื่อกี้มันมาชิมของพี่นัทก่อน
อ๋อ
แม่งหลอก
ชิมเสร็จแล้วไปเลย
มันหลอกเราสอง หายเลย
มา โดนเงี้ยคนจัดทริปจะได้มีกำลังใจมาหน่อยมาจัดทริปเพิ่มมาอีก
อัดมาแล้วกว่า10 นาที
เลยของ
ครับเลยแล้วเลยแล้วเดี๋ยวรอเอาตัวนี้ขึ้นก่อน
เหมือนแพ็คก่อน โอ้ยคอแห้งอ่ะ
คอแห้งคอแห้ง
กบโปนี่คือน้าบอยรันยาวเลยใช่ไหม
ครับรันยาวครับ
อันนี้เห็นหมดเลยเหรอตัวหน้า
ใช่เห็นหน้าหลังเห็นหมดครับ
300 เย่ เห็นตอนมึงโดนด้วย
เอ้ย
เห็นตอนคนปล่อยปลาด้วย
คลิปนี้จะไม่มี
อย่าเห็นตอนคนโดนปลาเล็กนะ หน้ายังไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นครับ
ไม่ตื้อ เฮ้ยอย่าบอกแล้วโดนเท่าพี่วันนั้นยี่
จากประมาณการแล้วคิดว่าเท่าไหร่ครับ
10 กว่า
ครับ
น้ำไม่อ้อมหัวเรือแบบเมื่อกี้ก็ได้ครับ จะได้อยู่หัวเรือมันจะง่ายกว่า
ไปทางนู้นแล้วอ่ะเดี๋ยวก็มา หัวเรือมันจะง่ายกว่าเดินข้างหน้าเลย
เดินอ้อมเลยครับเดินหัวเรือเลยครับเดินหัวเรือเลย
เดินใกล้ๆหัวเรือเดินขึ้นไปทางเนินอ่ะ
ครับหัวเรือมันจะได้หมุนซ้ายหมุนขวาง่ายกว่า
ใช่เดี๋ยวมันก็วนมา
โอ้ยสู้ๆนะอาร์ต
โอ้ยแหลมเลย
เราไปแล้วหนึ่ง
เอาน้ำราดดีไหมเนี่ย
โดนใหญ่หรือเปล่าเลยที่ว่า
มูเจอคัน
เออ
ไอ้ลิปเปิ้ลกูอ่ะ
ก็เอาคันอื่นมาดิ
เอาที่เก็บด้วย
นี่แค่นี้เอง
ครับ
เอาเลยเอาเลยดีไหมมันติดจอ
ชวนให้น้องหน่อย
ตามไปตามไป
นี่เหลือกี่เมตรเนี่ย
มันหนังอ่ะมันหนังอ่ะหนังท้ายแหละ หนังท้ายเรือแหละ เป็นนั่งเลย
น้ำเมปลาดอ
ผู้จัด คลิป อาร์ตน้องอาร์ต
ถ่ายใต้น้ำหน่อยดิ
ถ่ายใต้น้ำหน่อย
เออ
มุดลงไปมุดลงไป
ซีนดีหรือเปล่า
ทีนี้
เสียงว่าซีนเคสไม่ดี จบยกขึ้นมานี่น้ำท่วมนะ
เจ๋งเลย
กลายเป็นกรอบกันน้ำเลยนะไม่ใช่กล้องกันน้ำนะ
ได้แค่นี้เองว่ะพี่ เป็นไงครับความรู้สึกของอาร์ตตอนนี้พี่ก้อยครับพี่กี่โลครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในความรู้สึกประสบการณ์ น้องอาร์ตเนาะ ตาม step เราคือ10เราจะทำไงครับ
15
10ถ้า10โลเราจะกระโดดน้ำนะครับ
ฉลอง
จริงเปล่า
จริงก็
ใต้น้ำให้ไป
เฮ้ย
ใช่น้ำ
นี่ไงถ่ายได้น้ำมาแล้วพี่พงษ์ได้น้ำ
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ซีดีเปล่าเฮ้ย
ยังไม่เห็น
ดีพี่
<laughs> โอ้ยเห็นของพี่พงษ์แกถ่ายใต้น้ำทุกช็อตเลยอะ
อ๋อ
ยังไม่เห็นตัวเลยนะครับ10 นาทีกว่าแล้ว
ถ่ายเยอะเดี๋ยว อาร์ตไม่มีกำลังใจอัด
น่าจะตัวนี้แหละมั้งเนี่ยอยู่20 เมตรเนี่ย
อ๋อ
จับงี้เลยเหรอ
ต้องใช้ตะขอสองอันหรือเปล่า
ขึ้นมาเต็มตัว
ติดมันดิ้นแน่นอนอ่ะ
เดี๋ยวตักใส่ข้างหลังเลยครับ
นี่ไม่ยังอ่ะเนี่ย
กรีดเหงือกเฉยๆครับเอาเลือดออกแล้ว ไม่ได้แทะแต่มัน
เอาเลือดออกตั้งแต่โดนตะขอแล้วสับเสร็จเลือดกระจายเลย
มีดน้ำมันเอ้ยมีด
อืม
เอาลวดไล่ป่ะครับ
เดี๋ยวเราจัดการเอาข้างล่าง
มาแล้วมาแล้ว
ยังไม่เห็นเลยครับ
แล้วเปิดน้ำเข้ามาก่อนนะ
ไหลไหมครับ
เอาลวดอยู่ไหนเอ่ย
นี่มันต้องไล่อย่างเงี้ยสด
โทษครับโทษครับ
ทิ่มคอผมเลย
จะถึงแล้วครับ5 เมตร
มันต้องไล่อย่างนั้น
10 เมตร5 เมตร
อะไรยังไง
ต้องเกี่ยวต้องเกี่ยวหรือว่าต้องตักบอกนะครับ
ตัวเลย
แล้วบอยเอาจุ๊บปิดน้ำไหมเนี่ย
ไม่ต้องปิดครับไม่ปิดครับ
มาแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยว
อ่ะเพื่อน มือถ่ายเลยมึงอยู่ข้างล่างกู balance เรือให้กัน
อันนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ถ่ายอยู่
10 กว่าเลี้ยงให้
ปั๊บโอ้โห สุด เย็ดเค
โอ้ย
โอ้ยอาร์ต
ยังใหญ่
โอ้ย
ต้องแบกอ่ะ
เชี่ย
โอ้ยแท็ก
ใหญ่จัด
ทีมน้องหน่อย
ขอเอาไอ้
เย็น
เชดโด
นี่มา
โอ้โหไม่เคยเห็นเลยเนี่ย นอกจากไอ้ตัวที่ภูเก็ตอ่ะ
โอ้โหเอามาได้ไงเนี่ย เกี่ยวข้างด้วยนะ
อ่ะจังหวะมันโฉบมั้ง
โอ้โห
อ่ะ
ดูดี
เออ
เชี่ยโคตรใหญ่
โอ้ ตัวแบกไงเนี่ยนะ
เมคก่อนเมคก่อนเอ้ยเดี๋ยว
แล้วต้องทิ่มก่อนไหม
แทงหัวก่อนแทงหัวก่อน
เดี๋ยวแทงให้ตายก่อนครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
อึ๊บ
โอ้
ใหญ่ เออ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โหดูมันกัดเหยื่อดิเละเลยเหยื่อใหม่ แม่งขย้ำซะโอ้โห
มา
คุ้ม
เดี๋ยวไป balance เรือฝั่งซ้ายไป
เนี่ยอยู่ตรงนี้
หันมา
ไม่มีระวังนะ
นี่เหรอชุมพร
โอ้เจอ
ใหญ่ใหญ่
ตัวที่เราไปได้ทะเล
อินซีเหมือนกันเหรอพี่
ใหญ่10 กว่าเหมือนกัน
น่าจะไม่โดนนะเมย์ต้องเหนือตาประมาณนี้
ได้หลายตัวอยู่ หลายตี้ก็
นี่โดน
โอ้โห
โอ้โหต้องพาดขาแล้วมั้งเนี่ย
เย็นโดแม่งโฉบอีก
จบแล้วอ่ะมันโทฟี่ไม่ต้องหาแล้ววันเนี้ย
กะ ขาอะไรมา
ต้องโดดน้ำแล้วแหละอย่างเงี้ย
โอ้ย
ไม่ต้องหาโทฟี่แล้ว
เรียบร้อยต้องยอมสละแล้วแหละ
ใหญ่จริง
เย็นโด
น่าจะใหญ่ที่สุดที่เคยได้มาตัวเนี้ยในลำเนี้ย
เช็ดเป็ดเดี๋ยวแหละโถ
หู
ท่าไหนดี ถือท่านี้ไหม จะได้ไม่ต้องเขอะ
ไม่เป็นไรครับ
ระวังนะ
ไปปิดเลยปิดเลยปิดกล้องแล้ว
ปิดเลยครับปิดเลย
เอาเครื่องบอยถ่ายก็ได้นะ